ว่างปัญญา มันก็ไม่ เป็นเรื่องชี้ชัดออกไปนะ มันจึงจะเห็นปัญญาในปัญญาและเข้าถึงสัญญา จนเราละสัญญาออกได้นะ ถ้าเราไม่เข้าถึงสัญญาเราไม่มีทางละสัญญาได้เลยนะ ที่จริงแล้วความเป็นพุทธะมันไม่มีคำนิยามด้วยซ้ำไป แต่มันเป็นความรู้สึกธรรมชาติที่อยู่ในใจเท่านั้นเอง ไม่อยากจะเรียกเลยนะ ความรู้สึกที่ดีนะ ความรู้สึกที่เห็นจริงในความเป็นจริง และก็ตามความเป็นจริง จงผ่าปัญญาออกเถิด แทงทะลุในปัญญาของตัวเอง ใจที่มันไม่ละเอียดก็เชือดมันออกซะ เชือดเฉือนออก แม้กระทั่งความว่างเปล่า ก็จงเอาออกซะ เมื่อเป็นเช่นนี้ปัญญามันไม่สะดุด มันหาที่สุดไม่มี เบ่งบานไพศาล โดยไม่มีประมาณ หมอว่าไง
คือพยายามจะ ทำความเข้าใจ
ความเข้าใจอย่าพยายามทำ อย่าพยายามทำความเข้าใจนะ แต่เมื่อเราถึงเวลามันจะเข้าใจเอง ถ้าเราพยายามเมื่อไหร่เราสร้างอัตตาขึ้นในความพยายามนั้น ความเป็นตัวตนก็ปรากฏขึ้นมา เราจะเข้าถึงอนัตตาได้อย่างไรนะ
มันเป็นการเผลอที่เราจะชินกับการที่เราจะต้องทำความเข้าใจเสมอ
ใช่ ตัวเนี้ยมันเราจะไปดึงเอาความรู้มา
ครับ
ผลสุดท้ายทุนก็หายกำไรก็หมด ก็เป็นความรู้ท่วมหัวไป เอาตัวรอดอะไรนะ
บางครั้งมันเหมือนกับมันกำลังจะเจอแต่มันต่อไม่ติดเจ้าค่ะหลวงพ่อมันเหมือนมันติดอยู่นิดนิดนิดเดียวเจ้าค่ะ
มันก็จะไปต่อมันจะ ถ้ามันจะติดมันติดของมันเองนะ อย่าลืมนะเป็นธรรมชาติ เนี่ยที่หลวงพ่อเอาหลักวิธีการเนี่ยมารักษาคน การรักษาที่นี่มีเหตุมีปัจจัยนะ แล้วก็มีผลมีบทสรุปในตัวมันเอง ไม่รักษาออกมาแบบลอยๆ ไม่มีเรื่องของปาฏิหาริย์ แต่เราทำได้ สบายสบาย สบายกว่ากันเยอะเลย
ปวดหลังกับน่องค่ะ
พันธนาการต่างๆเนี่ย เรียกว่าอะไรเจ้าคะหลวงพ่อจิตใจที่เป็นอย่างนี้เจ้าค่ะ
เขาเรียกพุทธภาวะ
เพราะว่า
ขอให้มันหลุดจริงๆเถอะนะ
วันนี้โยมไปที่บึงบรเพชรเจ้าค่ะ โยมก็มองไป ขอบฟ้าที่ครอบลงมาบนผืนน้ำนะเจ้าค่ะหลวงพ่อ มีความรู้สึกว่าใจเนี่ยเราไม่ได้ไปฝืนนะเจ้าค่ะ คือมันเป็นอิสระแล้วมันก็มีความรู้สึกว่ามันพ้นจากพันธนาการต่างๆมันเหมือนกับเป็นจิตที่เป็นธรรมชาติเจ้าค่ะหลวงพ่ออย่างนั้นหรือเปล่าเจ้าค่ะ
อย่างนั้นแหละนะ
โอ้สาธุสาธุสาธุ ที่หนูไปวันนี้หนูได้ตรงนั้นเจ้าค่ะหลวงพ่อ
หลวงพ่อข้างหลังนี่เจ็บมาตั้งนานแล้ว
หนูก็เลยมีความรู้สึกเอ๊ะเราไม่เคยเป็นแบบนี้
เห็นวันนั้นหลวงพ่อบอกว่าโรงพยาบาลก็รักษาไม่ได้
อะไร